สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการ เล่าหลอน ทำไปฟังไปไม่ตกงาน หากใครทำงานเหงาๆอยู่คนเดียว ให้เราอยู่เป็นเพื่อนคุณนะคะ
ช่วยด้วยค่ะคุณหมอ ช่วยด้วย ช่วยลูกฉันด้วยคุณหมอ ลูกฉันมันชัก ตามันเหลือกแล้วคุณหมอ
เสียงร้องขอความช่วยเหลือจากปราณี แม่ของเด็กหญิงปัด อายุ สิบสอง ปี ปัดเธอไม่สบาย นอนรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ ประมาณสองวันกับหนึ่งคืน โดยแม่ของเธอเป็นผู้ดูแล และขายของชำอยู่ที่หน้าบ้าน ด้วยความที่ฐานะทางบ้านไม่ได้ดีนัก บวกกับเวลาก็ไม่ค่อยจะมี แม่ของเธอจึงชะล่าใจ ถึงให้ลูกสาวกินแค่ยาพาราเซตามอล และหมั่นเช็ดตัวเอา ไข้ของลูกสาวก็ขึ้นขึ้นลงลงตามเวลา เมื่อยาลดไข้หมดฤทธิ์ ลูกสาวเธอก็กลับมาตัวร้อนจีอีกครั้ง ปานีรู้แค่ว่าตัวร้อนจี แต่ก็ไม่รู้ว่าระดับไข้มีอุณหภูมิเท่าไหร่ เพราะที่บ้านของเธอไม่มีที่วัดไข้ บวกกับว่าเธอเป็นคนบ้านๆ จึงใช้วิธีรักษาด้วยตนเอง พอมาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่รีบมาเคลื่อนย้ายปัดเข้าห้องฉุกเฉินโดยด่วน และได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีจากคุณหมอและพยาบาล ปราณียืนรอหน้าห้องฉุกเฉิน เดินวนไปวนมา ด้วยความร้อนอกร้อนใจ ผ่านไปเกือบชั่วโมง คุณหมอก็เดินมาแจ้งกับปราณีว่า ลูกสาวของเธอนั้น ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ เสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือด ต้องนอนที่โรงพยาบาล รอผลเลือด และดูอาการเพื่อเช็คสมองด้วย เพราะมีอาการชักเกร็งเข้ามารักษา อาจจะมีผลกระทบต่อสมองด้วยเช่นกัน หลังจากนั้น ปัดจึงถูกย้ายมาพักรักษาตัวต่อที่ห้องพักผู้ป่วยรวม จำนวนคนไข้ในห้องพักนี้ไม่แออัด ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่น้อยกว่าจำนวนเตียง ทำให้บรรยากาศภายในห้องดูโล่งๆ จนไปถึงวังเวง ปัดได้นอนพักที่เตียงที่ห้า แถวที่สองของห้อง ส่วนเพื่อนคนไข้ก็นอนเว้นเตียงกันไปสัก สามถึงสี่ เตียง จึงจะมีคนไข้สักหนึ่งคน ปัดอาการยังไม่ค่อยดี ได้แต่นอนสม ไม่หือไม่อือ มีแต่ปราณีคอยเฝ้าไข้อยู่ คืนนี้ปราณีต้องนอนเฝ้าไข้ปัด ปราณีจึงปล่อยให้ปัดนอนที่โรงพยาบาลเพียงลำพังประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าได้ เพราะต้องกลับไปเตรียมเสื้อผ้าและสิ่งของที่จำเป็นเพื่อที่จะนำมานอนเฝ้าไข้ก่อน เมื่อปราณีเตรียมเสื้อผ้าเสร็จกว่าจะมาถึงโรงพยาบาลก็เป็นเวลาดึกแล้ว พอมาถึงหน้าห้องพักผู้ป่วย ไฟภายในห้องพักก็ถูกปิดลง เนื่องจากเป็นเวลาดึกที่ผู้ป่วยต้องนอนหลับพักผ่อน แต่ก็พอที่จะมองเห็นทางและเตียงไหนมีผู้ป่วยบ้าง ปราณีมองเข้าไปก็เห็นว่ามีใครคนหนึ่งลักษณะเป็นผู้ชาย รูปร่างผอม ไม่สูงมาก ยืนอยู่ที่ปลายเตียงของปัด แล้วเดินมาที่ข้างๆเตียง ยิ่งปราณีเดินเข้ามาใกล้เตียงของปัดเท่าไหร่ ร่างของชายคนนั้นก็ค่อยๆลับสายตาเข้าไปที่ใต้เตียง ครั้นปาณีจะร้องเรียกออกไป ในเวลานี้มันก็ไม่ควรอย่างยิ่ง แน่นอนว่าโรงพยาบาลใครๆก็ทราบกันดีว่ามันต้องมีเรื่องวิญญาณอะไรพวกนี้ ปราณีจึงพยายามคิดเข้าข้างตัวเองไปว่า สิ่งที่ตนเห็นนั้น ตัวเองนั้นตาฝาดอย่างแน่นอน ถึงใจจะคิดแบบนั้น แต่การกระทำช่างต่างจากความคิดภายในจิตใจ ปราณีเดินมาถึงปัด ก็พยายามมองหาไปทั่วเตียง เหมือนกับพยายามค้นหาอะไรบางอย่าง ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาที่ผู้ช่วยพยาบาล ต้องเข้ามาวัดไข้และความดันของปัดพอดี เขาจึงได้ร้องถามปาณีไปว่า หาอะไรหรือคะคุณแม่
อ๋อ แม่ทำของตกน่ะ
ปราณีไม่ได้บอกสิ่งที่ตนเห็นออกไป เพราะกลัวว่าผู้ช่วยพยาบาลคนนั้นจะกลัวด้วยเหมือนกัน เพราะเห็นว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ปราณีเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ทุกอย่างก็เรียบร้อยดี เธอจึงปูเสื่อข้างๆเตียงของลูก และล้มตัวลงนอน พร้อมกับร่างกายที่เหน็ดเหนื่อย กับสมองที่อ่อนล้าจากเหตุการณ์ที่ลูกสาวชัก เธอจึงนอนและหลับสนิทไปอย่างรวดเร็ว ภายในคืนนี้ แต่พอใกล้สว่าง อากาศก็เริ่มเย็น ปราณีจึงดึงผ้าห่มขึ้นมาห่ม ปิดถึงใบหน้าแล้วหลับต่อ แต่ความรู้สึกก็ยิ่งหนาวขึ้น เพราะเธอรู้สึกว่าเหมือนตอนนี้ร่างของเธอไม่มีอะไรปกคลุมอยู่เลย เธอจึงพยายามคลำหาผ้าห่ม แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เธอจึงลุกขึ้นนั่ง ขยี้ตาให้คลายงัวเงียลง และเพ่งสายตามองหาผ้าห่มในความมืด แต่ปรากฏว่าผ้าห่มผืนนั้นกลับไปแบอยู่ภายใต้เตียง ถึงแม้ว่าเธอจะแปลกใจ แต่ก็คว้าผ้าห่มผืนนั้นกลับมาห่มและนอนหลับต่อ และเธอก็กำลังจะเคลิ้มหลับต่อลงในไม่ช้า เธอก็รู้สึกว่าผ้าห่มของเธอมันกำลังเคลื่อนออกจากร่างกายอย่างช้าๆ อีกครั้ง เธอจึงจับผ้าห่มและดึงรั้งเอาไว้ ส่วนดวงตาของเธอก็ยังคงปิดสนิท เหมือนกับว่ากลัวและเกรงว่า ถ้าหากลืมตาขึ้นมาแล้ว จะไม่กล้าที่จะเผชิญกับความจริงตรงหน้า เพราะถ้าหากสิ่งที่เห็น มันไม่ใช่คนแล้วล่ะก็ เธอก็กลัวว่าเธอจะต้องตาค้างได้ แต่ก็เหมือนว่าแรงดึงจากผ้าห่มนั้น จะไม่ยอมหยุดที่จะดึง ยังคงดึงอยู่ตลอด ปราณี เธอจึงตัดสินใจจะลืมตาขึ้นมาดู ขอรวบรวมความกล้าอีกแป๊บหนึ่ง
เอาวะ เป็นไงเป็นกัน เอาให้เห็นกันจะๆไปเลย คนอยู่เต็มห้องไปหมด
ทันทีที่ปราณีลืมตาขึ้นมา เธอก็เห็นลูกสาวของเธอนั่งอยู่ตรงปลายเท้า พร้อมกับในมือกำลังดึงชายผ้าห่มของเธออยู่ ปราณีจึงส่งยิ้มปริ่มด้วยความเขินอายกับตัวเอง และดีใจที่ลูกของเธอฟื้นจนลุกขึ้นมานั่งเองได้
เอาปัด ลุกมาทำไมล่ะลูก ทำไมไม่เรียกแม่
หนูเรียกแม่ตั้งนานแล้ว แต่แม่ก็ไม่ได้ยิน หนูจึงมากระตุกผ้าห่มเรียก หวังว่าแม่จะตื่น แต่แม่ก็กลับดึงผ้าห่มไว้อีก ไม่ยอมตื่นสักที ปราณี เธอดีใจที่ลูกสาวดูดีขึ้นจากไข้ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อวาน เธอจึงได้พูดคุยกับลูก และสอบถามถึงอาการต่างๆ ตามประสาแม่ลูก เช้าวันนี้ ปัดดูดีขึ้นจากอาการไข้ตัวร้อนเริ่มลดลง กินอาหารได้มากขึ้น รวมทั้งอาการปวดหัวและปวดตามเนื้อตัวก็คลายลงบ้างแล้ว พูดคุยเล่นกับปราณีได้มากขึ้น ปราณีก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมา ว่าลูกของเธอน่าจะใกล้หายแล้ว เธอจึงขอตัวกลับไปดูที่ร้านขายของชำพักหนึ่ง แล้วจะรีบกลับมา ปัดก็รับคำแม่ หลังจากที่ปราณีกลับไปดูร้าน เสร็จก็รีบกลับมาถึงห้องพักคนไข้ ปราณีก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลกำลังโอบกอดลูกสาวที่ร้องไห้ฟูมฟายเอาไว้
เป็นอะไรปัด เป็นอะไรลูก เป็นอะไร
แม่ แม่ มีคนจะฆ่าหนู เขาบีบคอหนู หนูกลัว หนูกลัว หนูอยากกลับบ้าน เขาไม่อยากให้หนูอยู่ที่นี่ เขาให้หนูออกไปจากเตียงนี้ หนูไม่เอาแล้ว
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แม่อยู่นี่แล้ว ใจเย็นๆนะปัด ปัดแค่ฝันร้ายน่ะ
จากภาพที่ปราณีเห็นลูกสาวของเธอกรีดร้อง เธอก็ใจเสีย แต่ต้องพยายามเก็บความรู้สึก และปลอบประโลมลูกสาวว่ามันเป็นเพียงภาพความฝันเท่านั้น และต้องอดทน เพราะว่าตัวของปัดเองก็ยังไม่หายดี ปัดร้องไห้สะอึกสะอื้นจนหลับไป ด้วยฤทธิ์ยานอนหลับที่พยาบาลฉีดให้เพื่อสงบสติอารมณ์ของปัด หลังจากนั้นปราณีก็จัดการเก็บข้าวเก็บของดูความเรียบร้อยรอบๆเตียงเสร็จ เธอก็นั่งลงบนเสื่อ เตรียมผ้าห่มให้เรียบร้อยและล้มตัวลงนอน ระหว่างที่เธอนอนยังไม่หลับดี เธอยังคงลืมตาและมองอะไรไปรอบๆห้องเรื่อยเปื่อย และพลิกตัวนอนตะแคง หันหน้าเข้าหาเตียงลูก แววตาของเธอเริ่มหรี่และปิดสนิทลงในที่สุด คืนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะเหนื่อยไม่มากเท่ากับคืนแรกที่เธอมานอนณโรงพยาบาลแห่งนี้ แต่เธอก็สามารถหลับตาลงอย่างสนิทได้โดยใช้เวลาไม่นาน เธอนอนหลับไปน่าจะพักใหญ่รวมสามชั่วโมงได้ ปราณีเธอก็ได้ยินเสียง คล้ายเสียงนาฬิกาลูกตุ้มเรือนใหญ่ที่ดังขึ้นมา เหมือนกับว่าจะแจ้งเวลาว่าตอนนี้เป็นเวลาสองยาม หรือเที่ยงคืนนั่นเอง เธอจึงลืมตาขึ้นมา เธอพยายามมองหานาฬิกาเรือนนั้นว่ามันตั้งอยู่ตรงที่ใดของห้องพักนี้ เพราะตั้งแต่เธอเข้ามาก็ยังไม่เห็นนาฬิกาเรือนนี้เลย เธอกวาดสายตาไปรอบๆ จนมองไปที่หน้าประตูทางเข้าออกของห้องพัก ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแสงสลัว แต่ก็พอมองเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วปานีเธอก็มองเห็นลักษณะของชายแก่คนหนึ่ง ที่มีลักษณะเหมือนกับคืนแรกที่เธอเห็น เธอจึงมั่นใจว่าคนเดียวกันแน่นอน ถึงแม้ว่าปราณีจะไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนก็ตาม แต่เธอก็จำลักษณะของเขาได้แม่น เธอกะว่าถ้าชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆ จะเอ่ยทักทายด้วยสักหน่อย แล้วก็เป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆด้วย ชายแก่คนนั้น เดินไปอย่างช้าๆ และเดินเข้ามาหยุดอยู่ที่ปลายเตียงของลูกสาวเธอ พร้อมกับในมือถือขันน้ำอลูมิเนียม สีเงิน มีลายดอกใบพอประมาณมาด้วย ยิ่งชายแก่คนนั้นเข้ามาใกล้ๆ เสียงของเหรียญบาทที่ดังกระทบตัวขัน ก็ยิ่งชัดเจนขึ้น จนปราณีต้องร้องทักออกไป
คุณตา คุณตา เบาหน่อยจ้า คนไข้และลูกสาวของหนูนอนแล้ว อย่าส่งเสียงรบกวนเลย คุณตาอยู่เตียงไหน เดินไปถูกไหม
เหรียญ เหรียญล่ะ เงินเหรียญของกูอยู่ไหน กูจะเอาเหรียญ
เหรียญอะไรจะตา ตาทำร่วงแถวนี้หรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะดูให้นะ คืนนี้มันดึกแล้วจ้า มองไม่เห็น ถ้าเปิดไฟหาตอนนี้ จะรบกวนคนอื่นเอานะจ๊ะ
ถ้ามึงไม่ให้กู กูให้ลูกมึงนอนเตียงนี้ได้ถึงพรุ่งนี้เช้า มึงต้องย้ายออกไปนะ ถ้าไม่ย้ายออก ลูกมึงต้องเจอดีแน่
จ้าจ้า ไปนอนเถอะนะคุณตา ไปเถอะจ้า
ปราณีจึงตัดความรำคาญด้วยการตอบรับส่งเดชให้จบเรื่องไปก็เท่านั้น แล้วชายแก่ก็เดินย้อนกลับออกไปทางเดิม ปราณีก็ได้แต่งงและล้มตัวลงนอนต่อ พอถึงรุ่งเช้า ปัดตื่นขึ้นมาก็ดูสดใส หน้าตาอิ่มเอิบ เสมือนกับว่าหายไข้แล้ว แต่ก็ยังเน้นย้ำถึงเรื่องความฝัน ว่ามีคนมาไล่ตัวเธอออกไปจากตรงนี้ เตียงนี้ และมีการพูดคุยกันกับปานี ปราณีถึงกับทำตาโต เพราะลักษณะของคนที่ปัดเจอ คือชายแก่คนเดียวกันกับที่ปานีเจอ ยังไม่ทันที่ปราณีจะคิดได้ตกถึงเรื่องนี้ ปัดก็ถึงคิวที่คุณหมอเดินเข้ามาตรวจพอดี
คุณแม่ครับ ตอนนี้ผลตรวจของน้องโอเคดีมากแล้ว ถ้าคุณแม่อยากจะกลับไปพักฟื้นที่บ้านตอนนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าหากยังห่วงอยู่ไม่สบายใจ ก็สามารถอยู่ต่ออีกสักคืนก็ได้ครับ
เพื่อความชัวร์ ปานีจึงขอนอนต่อดูอาการอีกสักคืนจะดีกว่า และเธอก็ลืมเรื่องความฝันของเธอกับลูกสาวไปสนิทเลย พอตอนกลางวัน ปราณีก็ทำเหมือนเมื่อวาน เธอขอตัวกลับไปดูที่ร้านขายของชำของเธออีก ปัดก็ยิ้มรับและนอนหลับไป พอปานีกลับมาจากร้านขายของชำ ถึงห้องพักรวมก็เป็นเวลาบ่ายอีกแล้ว เธอจึงมาชะโงกดูหน้าลูกสาว ที่กำลังนอนหลับอยู่ แต่เธอก็ต้องชะงัก เมื่อลูกสาวของเธอมีอาการปากดำคล้ำม่วง ปราณีจึงจับที่เนื้อตัวของลูกสาว ปรากฏว่าปัดตัวร้อนมาก ปราณีจึงร้องเรียกพยาบาลให้มาดู พยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลวิ่งมาดูปัด แต่แล้วพวกเขาและปานีก็ต้องตกใจ เมื่อจู่ๆลูกสาวของปราณีกลับชักต่อหน้าต่อตาขึ้นมาอีก พยาบาลจึงรีบจัดการปฐมพยาบาล และรีบโทรหาคุณหมอมาดูด่วน ทั้งพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาลต่างช่วยกันติดตั้งเครื่องมือที่จำเป็นเพื่อการช่วยเหลือปัดที่ไม่ได้สติ ทุกคนกันปานีออกมาเพื่อความสะดวกในการช่วยเหลือ สถานการณ์ในตอนนี้ดูจะตรึงเครียดมาก เพราะว่าพยาบาลช่วยกันปั๊มหัวใจของปัดอยู่นานหลายนาทีจนชีพจรกลับมา ปราณีก็ได้แต่ยืนกุมมือตัวเองมองดูลูกสาวที่มีสายระโยงระยางไปทั่วร่าง เห็นแล้วก็น้ำตาซึม คนไข้และญาติในห้องพักรวมนี้ต่างจับจ้องสายตามองมาที่ปัด ความรู้สึกของปานีในตอนนี้ เสมือนกับไปวันที่ลูกสาวชัก แต่วันนี้เหมือนจะโชคดีตรงที่ว่าอยู่ในมือหมอแล้ว แต่จะโชคดีจริงหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันอีกที ตอนนี้ทุกวินาทีของปราณีมีแต่ความตื่นตระหนก ทั้งๆที่อาการของปัดดีขึ้นจนจะกลับบ้านได้แล้ว แต่กลับมาเป็นอย่างนี้ ภายในระยะเวลาอันรวดเร็วไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่คุณหมอและพยาบาลได้ทำการช่วยเหลือปัดได้เรียบร้อยแล้ว อาการของปัดก็ยังไม่พ้นขีดอันตราย ปานีไม่ได้รับคำตอบใดๆจากคุณหมอเลย คุณหมอแจ้งแต่เพียงว่า คุณหมอขอประชุมกันก่อน ขอให้ปราณีรอผลที่ชัดเจน ปราณีก็ทำได้แค่รอเท่านั้น ระหว่างนี้ ปานีก็ได้แต่เดินวนไปวนมารอบๆเตียงของปัด อยู่ๆ เธอก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องเหรียญที่เมื่อคืนเธอฝัน หรือเป็นความจริง เธอก็เริ่มไม่แน่ใจ ปราณีจึงก้มลงไปที่ใต้เตียงของปัด มองหาเหรียญอะไรสักอย่างที่เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เผื่อจะเจอ เธอก็มองหาอยู่นานก็ไม่เจอ เธอจึงลุกขึ้น ขยับตัวมานั่งที่เตียงข้างๆฝั่งซ้าย ติดกับเตียงของปัด จังหวะที่เธอลุกขึ้นไปนั่ง เธอก็หยิบหมอนที่เตียงนั้นขึ้นมา หวังจะเอามาใช้วางพักแขน จังหวะนั้นก็มีเหรียญสิบบาทร่วงลงสู่พื้น ดังเกร้งกรัง ปราณี เธอจึงก้มลงไปหยิบเหรียญนั้นขึ้นมาดู จนนึกไปถึงเรื่องการซื้อเตียง เธอจึงเดินไปไล่ดูใต้หมอนของทุกเตียง ก็พบว่าทุกเตียงมีเหรียญอยู่จริงๆ แต่จะแตกต่างกันไป ว่าเป็นเหรียญอะไรบ้าง มีทั้งเหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้าบาท มากสุดก็เหรียญสิบบาท เธอจึงค่อยๆมองไปที่ใต้หมอนของปัด ที่เตียงลูกสาวของเธอ ว่าจะมีเหรียญอะไรอยู่บ้างไหม แต่ก็ไม่เห็นมี เธอจึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ณ ตอนนี้เธอไม่มีทางเลือกอะไรแล้ว ถ้าสิ่งไหนที่จะพอช่วยลูกสาวเธอได้ เธอก็อยากจะลองทำดู เธอจึงนำเหรียญสิบบาทนั้นกลับไปคืนที่ใต้หมอนเหมือนเดิม และกลับมาควักกระเป๋าเอาเหรียญสิบบาทในกระเป๋าของเธอจำนวนสองเหรียญขึ้นมา แล้วประนมมือ ตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบ อธิษฐานว่าต่อด้วยคาถา
พุทโธ อะระหัง พุทธังรักษา ธัมโม อะระหัง ธัมมังรักษา สังโฆ อะระหัง สังฆังรักษา ภูตผีทั้งหลาย คิดร้ายตัวข้า อนันตาสูญเปล่า เราในฐานะผู้อาศัย ได้ทำการซื้อที่หลับนอนได้อย่างถูกต้องตามธรรมเนียมแล้ว และเป็นการให้เกียรติกับเจ้าของที่เจ้าของเตียง ดังนั้นเราต้องได้รับการดูแลจากเจ้าของเป็นอย่างดี ขอให้ไม่มีสิ่งใดมารบกวนระหว่างที่พักอาศัย และขอให้รอดปลอดภัยจากโรคต่างๆ และถ้าหากคุณตาคนนั้นเป็นเจ้าของเตียงนี้ จงขอให้ทำตามที่เราขอ
สิ้นเสียงคำขอ ปานีก็ได้แต่มองดูลูกสาวตาปริบๆ และแล้วคุณหมอก็มาแจ้งผลการตรวจหลังจากที่ประชุมกันยกใหญ่
คุณแม่ครับ ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับ อาการของน้องถือว่าหนักเอาเรื่องเลยทีเดียว พวกผมพยายามจนสุดความสามารถแล้ว ถ้าพ้นพรุ่งนี้ไปได้ ถือว่าน้องรอด พวกผมจะช่วยกันภาวนานะครับ
ค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ แล้วสาเหตุล่ะคะ ทำไมอยู่ๆ ปัดถึงได้ทรุดไปได้ขนาดนี้
ก่อนอื่นทางผมต้องขอโทษคุณแม่เป็นอย่างมากก่อนนะครับ ขอให้คุณแม่เข้าใจและใจเย็นๆรับฟังผมก่อน ถึงฟังดูเหมือนว่าพวกผมกำลังจะหาข้อแก้ตัวแบบไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่มันก็คือเรื่องจริงครับ
ว่ามาเลยค่ะคุณหมอ แม่อยากรู้
คือว่า คือว่าน้องได้รับยานอนหลับเกินขนาดจนช็อกไป อันนี้เป็นความผิดของพยาบาลเองที่จ่ายยาผิด ความผิดนี้พวกผมจะรับผิดชอบเองนะครับ
โอ๊ย คุณหมอ นี่มันชีวิตคนนะคะ ไม่ใช่ผักปลา ทำผิดกันง่ายๆแบบนี้ได้หรือ
แล้วคุณหมอก็ให้พยาบาลคนนั้น มาเล่าความจริงให้ฟังว่า ในตอนบ่ายของวันนี้ ตอนที่ปราณีไม่อยู่ เกิดไฟดับ แต่ก็พอที่จะมองเห็น และพยาบาลคนนี้ ได้มาให้ยากับคนไข้เตียงที่ปัดนอน แต่ตอนที่มาให้ยา เป็นคนไข้ผู้ชายที่มีอายุมาก รูปร่างผอม ไม่สูงมากเท่าไหร่ แกมีอาการอัลไซเมอร์และโวยวาย ร้องทุรนทุรายจากความเจ็บปวดของบาดแผล จนต้องให้ยานอนหลับเพื่อลดความเจ็บปวดกับเสียงรบกวนคนไข้ภายในห้องพักรวม เธอเล่าต่ออีกว่า ทั้งทวนชื่อแล้วก็ตรงกับคนไข้ปกติ จนเวลาล่วงเลยไป ก็กลายมาเป็นเหตุการณ์เมื่อตอนบ่าย หมอและพยาบาลที่ดูแลก็ได้ประชุมหาที่มาที่ไปกัน จนได้ข้อสรุปว่า พยาบาลคนนี้เพิ่งเข้ามาทำงานที่แผนกนี้ได้ไม่นาน จึงไม่ทราบประวัติของเตียงนี้ เมื่อห้าปีที่แล้ว เตียงนี้ตั้งอยู่ตรงนี้ คนสุดท้ายที่สิ้นใจที่เตียงนี้ ก็คือคนตาคนนั้น น่าจะมาบังตาให้พยาบาลเข้าใจผิด จึงทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
นี่คุณแม่ไม่ได้วางเหรียญเพื่อซื้อเตียงใช่ไหมครับ
เมื่อปราณีได้ยินทุกอย่างที่คุณหมอและพยาบาลเล่าแล้ว เธอก็อ้ำอึ้ง เพราะเธอไม่ได้วางเหรียญเพื่อซื้อเตียงนี้จริงๆ อีกอย่างตาแก่คนนั้นก็มาเตือนปาณีกับลูกแล้ว แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้ปาณีไม่ทันได้ฉุกคิดไป รวมทั้งคุณหมอก็เห็นว่าปัดดีขึ้น คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร จึงไม่อยากที่จะเล่าความจริงให้กับคนไข้และญาติคนไข้ฟัง เพราะเกรงว่าจะกลัว และคุณหมอยังตบท้ายอีกว่า ของแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ แถมมันก็ไม่มีหลักฐานซะด้วย จะย้อนดูกล้องวงจรปิดในเวลานั้นก็คงไม่มีหลักฐาน เพราะตอนนั้นเกิดไฟดับทั้งๆที่ไม่น่าจะดับได้ แต่ก็ดับ ปราณีจะเริ่มแน่ใจแล้วว่า คนที่ต้องการจะเอาชีวิตลูกของเธอ ก็คือผี ที่เป็นเจ้าของเตียงนี้ แต่เธอก็ยังไม่พูดอะไร นอกจากรับฟังเพียงอย่างเดียว หลังจากนี้ปราณีและคุณหมอ พยาบาลก็ได้แต่เฝ้าลุ้นอาการของปัดทุกวินาที ปราณีก็ได้แต่ภาวนา ขอให้ตาเจ้าของเตียง หรือผีตนนั้นจะปล่อยให้ลูกสาวของเธอได้กลับมาเป็นปกติ จนถึงเวลาเช้า เวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง อาการของปัดดีขึ้น เริ่มรู้สึกตัวแล้ว และดีขึ้นตามลำดับ จนถึงเวลาเที่ยงของวันนี้ ปัดมีอาการดีขึ้นจนน่าตกใจ เพราะว่าปัดได้ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว และกินอาหารพูดคุยได้เหมือนปกติ แถมไม่มีอาการไข้ แต่เพื่อความปลอดภัย คุณหมอให้นอนอยู่ดูอาการอีกสักคืน และหลังจากนี้ไป ปัดก็รักษาตัวจนหาย หายเร็วจนน่าตกใจ เพราะหลังจากที่ปราณีได้วางเหรียญซื้อเตียงผีแล้ว